สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยกับก้องชาแนลนะครับ พบกันเช่นเคยเกี่ยวกับพระเครื่องนะฮะพระเกจิต่างๆนะครับในประเทศไทยนะครับ พบกันเช่นเคยนะกับก้องชาแนลนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งนะกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ก็จะมาพูดคุยกับเรื่องราวของพระเครื่องเช่นเคยนะครับ กับก้องชาแนลนะครับผมนะวันนี้นะฮะก้องชาแนลนะครับก้องชาแนลก็ได้นำเรื่องราวพระเครื่องเกจิ นะครับ ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ รับชมกันไปเลยนะครับ ศึกษาสะสมนะให้ถูกวิธีนะค่านิยมก็เริ่มมี ค่อนข้างที่จะมีค่านิยมสูงนะครับ เดิมทีประวัตินะฮะประวัติหลวงพ่อทูลนะครับผมประวัติหลวงพ่อทูลเนี่ยเกิดวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2453 นะครับ ท่านถือกำเนิดนะครับถือกำเนิดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่อทูลถือกำเนิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็ ท่านเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับ ท่านเป็นคนสุพรรณบุรีถือกำเนิด แต่ท่าน มาศึกษาบวชที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีเรื่องราวหลายอย่างนะครับที่ท่านได้สร้างวัดนะฮะสร้างวัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็ถือว่าสร้างวัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะมีทั้ง วัตถุมงคลมีทั้งพระกริ่งนะครับผมมีทั้งพระกริ่งมีทั้งเหรียญมีทั้งพระเนื้อผงมีทั้งขุนแผนเนื้อดินนะครับของท่าน ที่ยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับ โด่งดังตอนนี้ก็จะเป็นขุนแผนเนื้อดินของท่านรุ่นแรกนะครับ ก็ได้รับความนิยมทั้งลูกศิษย์นะครับมากมายนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะสุดยอดวัตถุมงคลของท่าน อีกรุ่นนะครับ อีกรุ่นที่ ลูกศิษย์ลูกหาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยก็ นี่ฮะ นี่นะเผื่อมีท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านนะอาจจะเคยเห็นนะครับนะแต่บางท่านยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่านี่คือวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อทูล วัดโพนิมิตรนะครับเป็น นะฮะเป็นขุนแผนหลังกุมารออกศึกนะครับผมนะเป็นขุนแผนหลังกุมารออกศึกก็ถือว่าเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าที่จัดสร้างนะฮะ หลวงปู่ท่านจัดสร้างในปี 2495 นะครับ ออกวัดโพนิมิตรกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับผม นี่เป็นขุนแผนที่สุดยอดมหาเสน่ห์เลยนะครับนะเป็นขุนแผนที่ได้รับความนิยมและโด่งดังมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้โด่งดังมาก นะครับค่านิยมก็เริ่มมีสูงขึ้นไปตามกาลเวลานะครับ เพราะว่าระยะเวลาของการจัดสร้างนะครับ นี่ก็ล่วงเลยมาก็ปี6นะปี65แล้วเอ้ยล่วงเลยมาปี65นะครับ65 66ก็ถือว่าจัดสร้างได้70กว่าปีเนาะ70กว่าปีแล้วนะครับขุนแผนรุ่นนี้ก็ถือว่า70กว่าปี ถือว่าเป็นพระเก่านะพระเก่าเก่าเลยแหละนะฮะเพราะว่าอายุก็เข้าไป70ปีแล้วนะครับ นี่นะครับ หากท่านผู้ชมนะหากท่านผู้ชมเจอขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ตามสนามพระ หรือตู้พระนะครับ ท่านผู้ชมก็หาบูชาได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตามสนามพระตามตู้พระนะค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ลูกศิษย์ ทั้งในไทยนะและต่างประเทศนะครับ ให้ความสนใจ เป็นพิเศษ เพราะว่าพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วในประเทศไทยนะครับ เดินตามสนามพระบางทีท่านไปเจอตามบ้านตามเรือนนะครับ ตามสนามพระถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ นานนานๆจะเจอสัก หนึ่งองค์นะครับ นานๆจะเจอสักหนึ่งองค์ เพราะว่าค่านิยมเริ่มสูงมีตั้งแต่ราคาหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับ ค่านิยมของพระเครื่องรุ่นนี้ขุนแผนนะฮะหลังกุมารออกศึกหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรจัดสร้างในปี 2400นะฮะ95นะครับ เป็นขุนแผนที่ยอด มหาเสน่ห์เลยนะครับ เป็นขุนแผนที่ยอดมหาเสน่ห์ เป็นขุนแผนที่สุดยอดมหาเสน่ห์ต่างลูกศิษย์ลูกหาที่ได้บูชาไปแล้วนะครับ มีประสบผลสำเร็จในการงานนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมีชัยนะครับ ก็ถือว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ฟังเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับ ของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็อยากจะหามาบูชา แต่ก็คงจะค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับ เพราะเมื่อก่อนยังพอเจอนะฮะตามวัดตามวานะครับ ตามวัดก็มีบูชากันไปทุกวันนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างประเทศเนี่ย บูชาไปต่างประเทศหมดเลยนะครับ เป็นขุนแผนที่โด่งดังมากนะครับ ตอนนี้นะ ก็ถือว่า หากท่านใดเจอขุนแผนหลวงพ่อทูลเนื้อดินเจ็ดป่าช้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าเจอก็สามารถเก็บได้เลย เพราะว่าค่านิยมก็ถือว่า สมเหตุสมผลตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าสมเหตุสมผล ก็ ถ้าจะเปรียบเทียบกับเรื่องของความหายากก็ถือว่า หายากเช่นกันนะครับ สมเนื้อนะครับ ราคาก็สมเนื้อทุกวันนี้ก็อยากจะแนะนำนะให้ท่านผู้ชมได้หามาบูชานะครับ บูชา ห้อยคอเพื่อเสริมสิริมงคลเนาะเราก็ <coughs> ก้องชาแนลก็อยากจะมาบอกสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะฮะ ท่านที่ติดตามชมก้องชาแนลก็จะได้มีของดีๆให้บูชาให้ติดเนื้อติดตัวบูชาเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก้องชาแนลก็มาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ขอให้หลวงปู่นะฮะทูล นะฮะวัดโพธินิมิตรก็ถือว่าเป็นโชคดีของ ท่านผู้ชมนะครับ หลวงพ่อทูลนะฮะท่านเกิดปีเกิดวันที่ 31 นะครับ กรกฎาคมปี 2453 เนาะหลวงพ่อทูลทั้งเกิดวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2453 นะครับ ท่านก็ ถือกำเนิดเป็นคนสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ ท่านอยู่เกิดที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ถือกำเนิดอยู่สุพรรณบุรี ท่านมาบวชอยู่ที่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลหลายๆ อย่างทั้งพระกริ่งนะครับ ทั้งพระกริ่งเนื้อผงเหรียญ แล้วก็เนื้อดินขุนแผนเนื้อดินองค์นี้แหละครับ ที่จัดสร้างในปี 2400 นะครับ 75 ก็ถือว่า จัดสร้างมาได้ 70 กว่าปี นะครับ ก็จะฝากท่านผู้ชมไว้แหละนะครับฝากท่านผู้ชมไว้ว่าขุนแผนรุ่นนี้ใช้ดีนะครับ ใช้ดีเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาทั้งไทยและต่างประเทศก็ต่าง แสวงหากันจำนวนมาก แต่ก็ ทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ ในสนามพระตามตู้พระเครื่องต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ ถือว่าราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลณตอนนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นอยู่ที่ความสวยงามนะครับ อยู่ที่ความสวยงาม นะครับ ก็ถือว่า มาบอกแบ่งปันนะความรู้ประสบการณ์เนาะจาก อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังก็ สำหรับท่านผู้ชมที่จะหาไปบูชาก็ลองหาดูตามตู้พระสนามพระต่างๆนะครับ ผมว่าดีนะขุนแผนรุ่นนี้ใช้ดีใช้ดีก็ถือว่าทั้งประสบการณ์ทั้งค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศเขาเจอเท่าไหร่เขาเอาหมดนะครับ เจอเท่าไหร่เขาก็เอาหมด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ โด่งดังเลยทีเดียวนะครับขุนแผนรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อทูลนะหลวงพ่อทูลท่านก็มรณภาพแล้วนะครับ ปี 2535 นะฮะท่านมรณภาพในวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2535 ก็ถือว่า <coughs> ท่านก็ได้สร้างนะฮะ สร้างวัตถุมงคลไว้หลายรายการ ก็ถือว่าทีเด็ดเลยก็เป็นขุนแผนรุ่นนี้แหละครับนะครับ เป็นขุนแผนหลังกุมารออกศึกนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก้องชาแนลก็ฝากไว้เท่านี้ ก็แนะนำกันไปนะครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากจะได้บูชาก็ลองไปหาบูชาตามตู้พระ สนามพระ ตลาดพระ ถ้าเจอตามบ้านก็โชคดีนะครับ เผื่อบางท่านก็อยากได้นะครับ ก็แบ่งปันความรู้นะครับ ความรู้จากประสบการณ์นะครับ ถือว่าใช้ดี ใช้ดีอย่าง ใช้ดีจากประสบการณ์จากลูกศิษย์ต่างประเทศท่านบอกนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะฮะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ก้องชาแนลก็สำหรับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับผม ขอบพระคุณท่านผู้ชมด้วยที่รับชม สวัสดีครับ